radioFMYY เป็นสถานีวิทยุชุมชนแห่งเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น ที่ออกอากาศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลังจากเมืองโกเบเกิดแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงที่สุด มีผู้เสียชีวิตกว่า หกพัน คน และประชากรมากกว่า สามแสน คนขาดที่พักอาศัย อุบัติภัยครั้งนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการสื่อสารที่ยังไม่พัฒนาเท่าปัจจุบัน โทรศัพท์เคลื่อนที่ และการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลาย เมื่อเกิดแผ่นดินไหว ระบบไฟฟ้าและระบบโทรศัพท์พื้นฐานถูกทำลาย เมืองโกเบทั้งเมืองจึงเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ด้วยว่าเมืองแห่งนี้เป็นที่อาศัยของผู้คนมากหน้าหลายตา ทั้งเกาหลี เวียดนาม ไทย ฟิลิปปินส์ เปรู ที่ต่างก็เดินทางมาทำงานยังเมืองแห่งนี้ และเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ภาษาจึงเป็นเรื่องสำคัญในการสื่อสารอย่างมาก ข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในหมู่คนญี่ปุ่น ว่ามีกลุ่มคนอพยพ ออกปล้นจี้ ลอบวางเพลิง และข่มขืน ทำให้คนญี่ปุ่นเกิดความหวาดวิตก และระแวงผู้อพยพชาวต่างชาติ
The totally it's not true, but uh, grandest rumor flying, flying. The, the some people they believed in the rumor. The so the we have to stop the, this information. The, that's why we established the emergency radio station to broadcast the correct information, the not only the to uh, local Japanese people, but also uh, migrant people the who live in the, the our the our city.
จุนิชิ ฮิบิโนะ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม วาย วาย คนปัจจุบัน เล่าย้อนถึงสถานการณ์คับขันในเวลานั้น ที่ทำให้สถานีวิทยุชุมชนเมืองโกเบเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไม่มีใบอนุญาต ด้วยกลุ่มคนหนึ่งที่ต้องการหยุดกระแสข่าวลือ สร้างความเข้าใจให้กับคนในชุมชน และสื่อสารในภาษาแม่ของผู้คนหลากเชื้อชาติในขณะนั้น
The nobody the, could uh, broadcast their disaster information the, to them in their mother languages. The, so the, we started the emergency radio station. The, but uh, we didn't have any license. It's like a pirate radio station. There with their Some volunteer people, the regardless uh, the nationality, regardless uh, ethnics, there lot of people they attended attended our the, the activity to establish the small emergency radio station. There we broadcast the, in several languages the, to the affected people, especially the migrants who face the language barrier.
จากการสื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่น เกาหลี และเวียดนามในเบื้องต้น ผ่านมา สิบหก ปีแล้ว สถานีวิทยุแห่งนี้ยังดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ประจำสถานีสองคน เจ้าหน้าที่ไม่ประจำอีกสี่คน และอาสาสมัคร แปดสิบ คน ที่อาสาเข้าร่วมจัดรายการใน สิบ ภาษา ตลอด สิบเจ็ด ชั่วโมงในหนึ่งวัน เนื้อหาในการนำเสนอไม่เพียงมุ่งเน้นแต่เรื่องของแผ่นดินไหวและภัยพิบัติเท่านั้นยังมีเรื่องราวของการพัฒนาชุมชน สุขภาพ การศึกษา วัฒนธรรม และเรื่องบันเทิงอีกด้วย เพราะเป้าหมายหลักของการทำวิทยุชุมชนก็เพื่อมุ่งตอบสนองในสิ่งที่วิทยุกระแสหลักไม่สามารถตอบสนองต่อผู้ฟังในชุมชนได้
Radio F M Y Y is a community radio station. Mm. It's owned by community and managed by community, and community people, regardless the gender, regardless ethnic, regardless employment, can participate in activity of community radio.
จุนิชิกล่าวถึงหลักเกณฑ์ทั่วไปของวิทยุชุมชนว่า ด้วยหลักสากลที่ต้องเป็นของชุมชน ดำเนินการเพื่อชุมชนและโดยชุมชน แน่นอนว่าต้องดำเนินการโดยไม่หวังผลกำไร เป็นอิสระจากการครอบงำของทั้งภาครัฐและเอกชน ณ วันนี้พวกเขาดำเนินงานอยู่ได้ด้วยระบบสมาชิกที่มีอยู่ด้วยกันสามประเภท คือผู้เข้าร่วมเป็นเจ้าของ ผู้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครจัดรายการ และผู้สนับสนุนทางด้านการเงิน นอกจากนี้วิทยุ เอฟ เอ็ม วาย วาย ยังเป็นหนึ่งในเครือข่ายของวิทยุชุมชน เอ มาร์กซ์ ที่มีเครือข่ายกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ประเทศทั่วโลก ซึ่งต่างก็ร่วมกันช่วยเหลือสนับสนุน ให้วิทยุชุมชนสามารถดำเนินงานได้ด้วยคนในชุมชนเอง
We have three types of the membership. The one is ownership. The, the secondary is uh, participating, participating member. The, the last one is uh, sponsor.
การสื่อสารถือเป็นสิทธิประเภทหนึ่งของชุมชน รูปแบบในการนำเสนอจึงไม่จำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์ตายตัว การใช้ภาษาถิ่นหรือภาษาต่างๆในการสื่อสารเพื่อประโยชน์ของชุมชนนั้นๆ ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม วาย วาย ปัจจุบันนี้ไม่เพียงแต่คนในโกเบเท่านั้นที่ได้ฟังสถานีวิทยุแห่งนี้ ผู้คนทั่วไปที่เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถเปิดฟังข่าวสารและความบันเทิงจากสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม วายวาย ได้เช่นเดียวกัน ที่สำคัญมีรายการภาษาไทยด้วยค่ะ